ปัญหาโลกแตกของทีม tech คงหนีไม่พ้นโปรเจกต์ดีๆที่ล่มกลางทางเพราะคุยกันคนละภาษา เราจะปรับจูนทีม tech ให้ตรงจุดและสร้าง product ที่ปังไปด้วยกันได้ยังไง
Challenge ที่เจอบ่อยๆในการทำงานระหว่างทีมคืออะไรบ้างคะ
เป็นเรื่องการสื่อสารระหว่างทีมค่ะพอมันเป็น PO เนาะเราต้องมีการคุยกับ dev หรือว่าทีมดีไซน์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะศัพท์บางคำหรือ keyword ที่เราไม่เข้าใจใน tech อะค่ะมันก็จะแบบมีเป็นปัญหาในการสื่อสารนิดนึงทำให้แบบเราคุยงานกันยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะเป็นเรื่องการสื่อสารส่วนใหญ่ครับผมเพราะว่าเราต้องติดต่อสื่อสารกับฝั่งของดีไซเนอร์และ user นะครับเราจะ develop ตัวของ Product ให้ user ได้แบบตรงตาม requirement หรือตามที่เขาต้องการเป็นความท้าทายส่วนหนึ่งครับผม
ปกติเวลาทำ product มันต้องสู้กันระหว่างความเป็นไปได้กับข้อจำกัดอยู่แล้ว ข้อจำกัดมันก็มีตั้งแต่ฝั่ง tech ฝั่ง business บางทีเป็นที่ morale team อะไรเงี้ยมันความยากมันอยู่ตรงนั้นแหละครับว่าทำยังไงให้มันพอดีและเซิร์ฟลูกค้าได้อย่างที่ต้องการ
ถ้าที่เจอบ่อยๆ จะเป็นเรื่องไทม์ไลน์กระชั้นชิดมากๆค่ะ อันนี้น่าจะเจอกันแบบทุกโปรเจกต์
และนี่คือมุมมองจากพี่ๆ KBTG กับวิธีการปรับจูนความไม่เข้าใจให้กลายเป็นพลังในการทำงาน
พี่เต้แชร์ว่า
แต่ละทีมมีธงในใจไม่เหมือนกัน อย่าคิดแทนกันแต่ให้คุยกันให้ชัด เพราะยิ่งเราเข้าใจบทบาทและข้อจำกัดของกันและกันมากเท่าไหร่ก็ยิ่งหาทางออกได้ง่ายขึ้น ต่อด้วยพี่แบงค์ที่บอกว่าสิ่งสำคัญคือการมี owner mindset คิดในมุมลูกค้า อินกับสิ่งที่ตัวเองสร้าง และอย่ากลัวที่จะคุยกับทีมอื่น เพราะยิ่งคุยเร็วงานก็ยิ่งเคลียร์ ส่วนพี่จิ๊บเชื่อว่าการเข้าใจทีมอื่นคือจุดเริ่มต้นของการทำงานที่ดี อย่างโปรแกรม internal mobility ของ KBTG ที่เปิดโอกาสให้พนักงานลองเปลี่ยนตำแหน่งเพื่อเรียนรู้การทำงานของทีมอื่นอย่างลึกซึ้ง ก็เป็นสิ่งที่ดีมาก ๆ และสุดท้ายพี่มาร์ชฝากไว้ว่า collaboration is a key to clarity การร่วมมือกันด้วยความเข้าใจคือกุญแจสำคัญที่ทำให้ทุกทีมจูนกันติด และสร้าง Product ที่ดีไปด้วยกันได้ ใครที่เจอปัญหาการสื่อสารในทีม มีวิธีการรับมือและแก้ยังไงบ้าง ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูนะ